สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ตอนนี้ก็จะบอกว่าเป็นเวลา ตี 5พอดีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะคะโอ้ยรูปปก iPad ก็น่ารักเหลือเกิน เป็นคนรักครอบครัว เดี๋ยวเราจะชวนแม่ไปตลาดตอนเช้ากันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตไป ล้างหน้าก่อนนะคะ ไปเจอกันตอนชวนแม่ไปตลาด ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ หน้าอันนี้ก็คือหน้าสดตอนเช้าเลยนะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวจะโทร หาแม่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องก่อนนะคะ เอาใช้กล้อง iPad ถ่ายแทน เราจะใช้โทรศัพท์โทรหาแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะโทรนะว่าแม่จีบ่นไหม แม่ต้องบ่นแน่ๆเลย โทรหาแม่ตั้งแต่ตี 5รู้แม่ ไปตลาดเช้าปะ
ตลาดไหนลูก
ตลาดประคำเลยถ่ายคลิปดา
ไปกับพ่อนะ
ใช่ แต่งตัวแล้วเรียบร้อยนั่นน่ะ
ไปกับพ่อไปกับตัวมันแม่อันนี้
ไปกับแม่
ไปกับพ่อมันนี่
ไปกับแม่ไม่ได้นี่
ไปกับตังมาด้วยนะ
แม่ไปกับแม่ไปกับแม่
แม่เหนื่อยจะไหนหนู
ไปกับแม่
ยอดอย่างนี้ไปกับพ่อจะได้กดเงินมาได้มันได้ดอก ได้กดไม่ให้มันแล้วแม่ก็จะให้ ได้กดเงินมาด้วย
ถ่ายคลิปอยู่ ไปกับแม่แหละ
ไปกับพ่อก็ได้ดอก
พ่อไม่ตื่น
พ่อตื่นแล้ว
นึก ไปกับพ่อก็ไปกับพ่อ
เอาลูก ตลาดก็ลืมไปก็ใครไปกดเงินไม่ได้
โอเคทุกคนไปกับพ่อนะคะ สรุปแล้วไปกับพ่อนะคะ แล้วก็จะไปกดเงินมาให้ลุงไปจ่ายค่า นาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ตลาด ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรดีอะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ให้พ่อส่งมาตลาดเช้าแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรดี จะเดินดูก่อนนะคะ สาดมาแต่เช้าได้ปิ้งหมูไปประมาณ <laughs> 8 ไม้ <laughs> พ่อมาทำไมเนี่ยแต่เช้าน่ะพ่อบอกว่าเสียเวลานอนหมด อยากกินน้ำเต้าหู้แต่ว่าหมดนะคะ มีคนจองแล้วนะคะ ก็เลยอดกินน้ำเต้าหู้ก็เลย เดี๋ยวไปกดเงินให้แม่แล้วก็กลับบ้านนะคะ ได้แค่นี้เอง มันไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็ ไว้ไปตลาดนู่นวันหลัง อันนี้เรามาตลาดประคำนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีอะไร มันมีหลายอย่างอยู่แต่ว่า ไอสิ่งที่หนูอยากกินอ่ะ มันไม่มี ก็เลยอด เดี๋ยวเราไปเจอกัน อยู่บ้านนะคะมืดตึ๊ดตื้อเลยสรุป อุตส่าห์ไปตลาดนะคะทุกคนแต่ว่า มาได้กับข้าว ในร้านค้าหมู่บ้าน <laughs> แฮ่ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะทุกคน ปิ้งหมู 80 บาทค่ะ แล้วก็ทั้งหมดในนี้นะคะ 80 บาทเหมือนกันค่ะ ก็จะมีไข่นกกระทาที่เราชอบ กับ เส้นขนมจีนที่พลาดไม่ได้ โอ้เสียงไก่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นอกจากเสียงไก่ไม่พอนะคะ เสียงจักจั่นก็ได้ยิน เสียงอีกแล้วนะคะ ก็คงจะไม่ได้พูดโอ้ จักจั่นนี้ดังกว่าเขาเลยค่ะทุกคน ก็เส้นหมี่นะคะ ขนมโอมีพระขนมจีนนะคะ ขนมจีน แล้วก็ น้ำยาขนมจีน แล้วก็ ขนมบาบิน พ่อนี่ขนมอะไรอะขนมถ้วยเนาะ ขนมถ้วย ใช่ใช่ขนมถ้วยเดี๋ยวนุ่มไปเอาจานมาก่อน เพราะว่าเราจะกิน ขนมจีนกันนะคะทุกคน โอ้ขอโทษ นั่นแหละเอ้ยอยากกินบ้าบิ่นมันเข้าละเสีย
อาหารจีน
อ่ะ แล้วก็ได้
วันนี้เรียนไม่หนูวันนี้
สอบนะวันนี้น่ะ
โอ้วันนี้กินอาหารสด โอ้สงสัยจะได้เกรดสี่แล้ววันนี้
ไม่ใช่ หนูหิว เพราะว่าหนูตื่นมาตอนที่3ไง
อืม ไม่เคย ตื่นขึ้นมากินข้าวสักทีวันนี้ตื่นขึ้นมากินข้าวเลย
ฝนตกแน่นอน
หนาวนะนี่
เออเนาะวันนั้นที่หนูตื่นมากินข้าวกับหนาว
หนาวจริง
<laughs> โอ้ ตกใจเลยอ่ะสั่นเมื่อกี้อะเกือบตกอ่ะ
ทำไม
แม่ชิมนี่ขนมบาบินอร่อยไหม
อร่อยแล้วมันหวาน แหมก็นี่มา
โรคเบาหวานปัญหาอะไร
เออไม่ใช่ก็นี่แบบแกก็ไปก็ลูกว่า แกได้เลยไป
เป็นไง
เป็นไรอ่ะ น้องขาดอร่อยน้ำบ้าบิน
เจ้าของกันอะไรบอกเออ <laughs> เป็นไงหวานไหม อืม
เด็กแก้กางเกงแกมาซักด้วย
ถ่ายคลิปอยู่
ไปไงเดินเอามันออกแล้ว
อันไหนอันใหม่วะพวก นี่ บอกแล้วบ้านยังมีไก่เยอะ ตลอดคลิปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนี่จะกินข้าวเหนียวครับตับไก่ จะว่า กินบ้าบินก็ตับไก่พะนะ แบบนี้ก็ได้แล้วพ่อ อยากกินน้ำยาหมี่กะทิอะแม่
หนาจังเลย
สงสัยไม่ได้พูดหรอกวันเนี้ยอยากกินน้ำยาหมี่กะทิ
ซื้อหมูสามชั้นมาได้หนูทำอบโอ่ง ไม่รู้ ได้ซื้อหมูสามชั้นมาอบโอ่งคัน
ลืม
ดูสิเรื่อง
ค่อยไปใหม่
เอามาอบโอ่งเอาโอ่งแล้วมันล่างออกก็อบโอ่งเหลือง
ไม่ย่างเอาดีกว่าไม่โอ้โห
ฮะ
ย่างเอานี่แหละ
อบโอ่งนี่มันน่ากินกว่ากัน
จะได้โอ่ง ว้าว มานะคะ แม่พอกินบ้าบินก็ตับไก่อ่ะ ดอกเอานะ
ได้เกิด โทรศัพท์
ทำไม ฮะ อะไรนะ
โทรศัพท์หนูก็ไม่แต่เสียงหมาชนไก่กวน
ใช่ อะไรเยอะ วันนี้มันคือห่อแหละ
หมาที่น้องอยู่ข้างหน้า
อ๋อ น้องกลาง
ถ้ามากินข้าวเหนียวปิ้งไก่แค่นั้นก็พอแล้วอยู่ได้แล้ว ก็เนื้อย่างเลยเดี๋ยวที่หนึ่งกินเนื้อย่างที่หนึ่งกินข้าวเหนียวปิ้งไก่งั้น กินอยู่ท้องด้วย ตามมาตื่นขึ้นกินข้าวเหนียวปิ้งไก่ประหยัดด้วยหนู ไปอยู่สารคามอ่ะ
มาละ80 บาทนะเช้าหนึ่ง
ถึงที่ไหน
น้ำอีกถึง
ไก่ก็10 บาทข้าวเหนียวก็10 บาทก็20 บาท น้ำอีก10 บาทก็30 บาทก็อยู่ได้แล้ว
อืม
ใช่วันอร่อยฉันเอง
วันนี้ไม่ได้แล้วของมันขึ้นไงแม่ของมันขึ้นมันเป็นไปตามยุคตามทำไม
ฝนตกไหนว่าเย็นไปนี่วะ ไม่ตกบ้านเราบึงวะ
ไม่ตกหรอก
สุกหนาจะมาอีกไหม ไม่รู้ มันสุกหนาพายุเข้าใช่ไหม
ใช่ ตับไก่อร่อยอ่ะมันสุกอ่ะเนี่ยสุกจนใหม่อ่ะพ่อที่แรกหนูยิบ พ่อบอกหนูว่าไม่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 ต้องเอาไม่ต้องเอา
ใครพ่อนะ
ใช่ แล้วมันอร่อยอ่ะ ไม่ชอบกินอะไรที่มันกึ่งดิบกึ่งสุกอ่ะมันปอบเลย หนูอ่ะตอนเนี้ย <laughs> หิว เนี่ยมันสุกจนใหม่อ่ะถึงกล้ากินนะแม่ถ้าเกิดมันไม่สุกหนูไม่กล้ากินเลย
นั่นแหละ
จริง
ย่างมันสู้จริงเวลา ย่างขางทางเวลาหนูอยู่
ๆใช่เวลาไปซื้อที่อื่นอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอมสีแดงอยู่อ่ะเลยจะไม่กล้ากินอ่ะ ต้องหาปิ้งใหม่ๆอ่ะ
โอ้นุ่นสอบกันนี่ สอบตั้งกี่โมง
สอบบ่ายโมง เนี่ย คลิปนี้มีแต่เสียงไก่จริงๆ เนี่ยพุงแก้มตรงเนี่ยมันเหมือนมีอะไรกินไว้เลยแต่ที่จริงแล้วอ่ะ
เน่โทรศัพท์
มันโล่งมาก
โทรศัพท์ฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่
จะไม่ถึงโทรมัน
เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะมากินอย่างนี้ นี่นะคุณฟ้าก็สว่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดกินนะคะ อร่อยอ่ะ หอมอ่ะมันหอมด้วย วุ้นตัวเนี้ยหอม แล้วก็หวาน แล้วก็อร่อย สรุปแล้วคลิปนี้ ได้ยินเสียง ไก่ทั้งคลิป โอ้ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเราจะมาชิม
โอ้ยต้นอันนี้แม่มัน
บ้าบินกันนะคะ
เพาะมีหมากปลูกเต็ม
กินเหมือนนมแมวเลยว่ะแม่
เอาก็มะพร้าวมาบินยังไงเอ๊ะก็ใส่นมแมวด้วยนี่ล่ะ
นุ่งกินอยู่สารคามไม่เห็นได้กิน
แน่
ไม่ได้กิน นมแมว
แดงว่าธนาคารไม่รสชาติไม่อร่อยเท่านี้
ก็หวาน หวานอยู่นะคะทุกคนแต่เพียงแค่ว่ามันได้กลิ่นแรงไปนิดนึง บ๊ายบายนะคะทุกคนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้บ๊ายบาย